มาเด้อ มาเก็บสตรอเบอรี่เด้อค่ะ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ สะออนบ่ โอ้ เบิ่งแหน่ เต็มอยู่ค่ะ เต็มไปหมดเลย มาเด้อ ผู้ใดอยากเก็บ ป๊าด หลายกะด้อ หมากบ่ทันได้สุกก็มี โอ้ สะออนบ่ค่ะ พุ้นน่ะ เต็มเลย แดงเต็มเลย เด็กน้อยก็ปิดเอา ปิดเอา โอ้ย สิเก็บอันใดดีเนาะ บาดนี้ มันคือหลายแท้เนาะ โอ้ย สะออนบ่ค่ะ สะออนบ่ สะออนบ่ โอ้ย จักสิเก็บหมากใด เก็บบ่ถืก หมากแบบนี้ก็แซ่บเด้อค่ะเนี่ย กรอบดี แต่เขาบ่ให้กิน โอ้ย เบิ่งหมากนี่ มีแต่หมากใหญ่ๆ พุ้นค่ะ โอ้ย สะออนคัก อยากให้เป็นอยู่เมืองไทยเด้ โอ้ ป๊าด หมากนี่แหม อุ้ย หมากใหญ่กะด้อ หมากใหญ่หลาย หมากใหญ่หลาย มาเด้อ แต่เขาห้ามกินว่าแม่นบ่ แอบกินก็ได้แม่นบ่ ผู้ใดสิมาเห็นแม่นบ่
หม่องนี้บ่ทันหลาย หม่องตรงๆ พุ้นน่ะ ฝั่งนั้นหลาย มีแต่หน่วยใหญ่
เขาบ่ได้อันนั้นกับ โอ้ย พ่อใหญ่บอบเป็นซุ้มฝรั่งมาเนี่ย
กล้องเจ้ามันเอียงได้เนี่ยยาย
จ้ะ มันเป็นจังได๋
มันเอียงนั่นเบิ่ง
โอ้ ตาสะออนแท้
รวยคัก เก็บอันใส่ผ้าไหมมาเก็บสตรอเบอรี่เบิ่ง คนบ้าเบิ่งเอาเลย คนรวยอะ
คนรวยเนาะ คนรวยเนาะ โอ้ย ตาสะออนแท้ สิเก็บหมากจังใดดี
ไปเบิ่งดู โชว์ดูในกระตา
ว่า
แต่ดุงแต่โดนหักก็เก็บได้แค่นั้น
เอาก็ค่ะ อันเซ็ตกล้องอยู่
บ่ ตรงนี้มันหน่วยบ่ใหญ่คือหม่องนั่น
เอาปิด
บ่หลาย ไป กล้องเจ้ามันหมุนได้เนี่ยเจ้าเนี่ย
มันบ่อันนั้น มันไอ้นั่นเซ็ตบ่เป็น
หน่วยพัน มองหน้ามองหลังเจ้า
ถ่ายเอา
ถ่ายเอาก้นคน
มาเบิ่งอันนี้ มาเบิ่งหน่วยนี้ มาเบิ่งหน่วยนี้ <laughs> มาเบิ่งหน่วยนี้ มันคือเป็นจั่งซี้หน่วยนี้ เอ้า เอ๊ะ มันจะเป็นแฝดก็บ่แม่นเด้ เอ๊ะ มันสิออกมาผิดแบบใดบุนี่ โอ้ย เบิ่งหน่วยนี้ เบิ่ง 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 เบิ่ง
เอามาใส่ปากจักหน่อยด้วยนะ
ป๊าด เบิ่งพวงนี้ <gasps> อุ้ย เบิ่งแหน่ ป๊าด โอ้ย อยากให้บ้านเฮามาเก็บเถอะว่า
เปิดสวนเขาแท้ละ
โอ้ย คิดฮอดบ้าน คิดฮอดเด็กน้อยอยู่บ้านเนาะ บ้านเฮาละแพง แพงเด้นี่ เนาะ แพงหลายอยู่บ้าน ทางไหนมันหน่วยใหญ่
อันนี้นี่ด้วยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เป็นไงบ้าง
โอ้ สะออนแท้
เอาสองหน่วยใส่ปากกัน จักหน่วยจ้ะ
ลักกินของเขาเด้อนี่ เขาห้ามกินเด้อค่ะ ถ้าเขาเห็นเขากินอยู่ในสวนเขานี่ เขาสิไล่ออกจากสวนทันทีเลย แต่ว่าลักกินค่ะ
เอาไปนั่น อันน้อยหนึ่ง
มันสะออนน้อยเห็นบ่ เอาถ่ายดีๆ เนี่ย
เบิ่งดู เบิ่งดู
โอ้ พวกนี้แหม โอ้ย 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 สะออนคัก โอ้
เอาเก็บไว้ได้นะ
ป้า
เอาใส่ปากหน่อยด้วย
สะออน โอ้ย ตาย โอ้ย มาคิดฮอดแท้เนาะ คิดฮอดคนอยู่บ้านแท้เนาะ มาเด้อ ผู้ใดอยากกินยื่นปากเข้ามากินเด้อค่ะ มาเบิ่งหน่วยนี้ มาเบิ่งหน่วยนี้ เบิ่งหน่วยนี้เด้อค่ะ ยื่นปากเข้ามาเด้อ ผู้ใดอยากกินนะ สิเอาใส่ปากให้
มา มา ย่างพี่ ขากลับ
ออกมาพี้ก่อนเอา
มาพี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
พี่อาจจะไม่ง่ายเด้อเนี่ย
คือกัน อยู่พี้คือกันนี่มา
อะไรๆ เขาปล่อยน้ำมาทีละ
น้ำได้เนี่ย
มาเบิ่งหน่วยนี่
นี่ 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 รีไว้กันนี้ ตามน้อยๆ นะ 11 ปอนด์ติ
กะต่าเนี่ย 11 ปอนด์น่ะ
ประมาณนั้น
เขาบ่ได้สั่งเป็นกิโลติ
บ่ นี่ นี่ ไหนเนี่ย คือตัวหน่วยใหญ่ๆ น่ะ ไหนน่ะ ไหนน่ะ
เบิ่งหน่วยนี่ เบิ่งหน่วยนี่ โอ้ย สะออนคัก
คนมาเก็บเห็ดอยู่แล้วมาเก็บป่าสิมาคัก
โอ้ย คนมักอยู่แล้วเนาะ แนวเก็บอันของพวกเนี้ย มักอยู่แล้ว โอ้ย เก็บเอา เก็บเอา พวกมีแต่หน่วยใหญ่ๆ โอ้ย จังแม่นสะออน สะออนก็ไปเก็บเห็ดอีก <laughs> มาเด้อ
เออ
โอ้ย โอ้ย ยังไงซุมอยู่บ้านมาเก็บนำแท้เนาะ
ป้ามันสิบ่แล้ว มันเหลือชั่วโมงหนึ่ง
เดี๋ยว โอ้ย
มาเบิ่งเด้อค่ะ มาดามเพิ่นใส่สิ้นไหมมาเก็บสตรอเบอรี่
เบิ่ง เบิ่งแน่ผัว เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เบิ่ง เพียค่ะ ผัว ผัว แต่หมากยังซี่แซ่บเด้อนี่ กรอบดี เนี่ย ที่กินอยู่บ้านนะ มันกรอบดีดี เนี่ย หน่วยขาวแน่ แดงแน่เนี่ย ย่างไว้หลาย
ป้าขากลับ
ถ่ายจังซี่แน่ ถ่ายเอาลงต่ำๆ แน่ ถ่ายจังซี่ โอ้ บ๊อบ
Yeah.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พาคุณชายมา คุณชายพามาเก็บ
And sweet corn that way, I think,
Okay.
Because it's only got enough strawberries. Yeah, ครับ You can't mix them up. Put that in there, mate.
I know. No, no, because after that, we put in your basket.
Oh.
Okay. Where they going?
They're going that way.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เจอกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ สตรอเบอรี่ สะออนคัก สะออนคักค่ะ สะออน โอ้ยเนาะ มันอยากให้อยู่บ้านเฮามาเก็บแท้เนาะ เบิ่งแน่ค่ะ เบิ่งแน่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ว้า เต็มไปหมดเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ อันนี้แม่นหมดค่ะ แม่นหมด แม่นหมดค่ะ แถวเนี้ย ว่าแดงจึ่งขึ่งค่ะ แดงจึ่งขึ่งค่ะ ค่ะ ว่า เต็มไปหมด นี่ก็หน่วยใหญ่ค่ะ หน่วยใหญ่ โอ้ย ฝนก็ริน เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ ค่ะ นี่แต่หน่วยใหญ่ๆ เบิ่งพวงนี่ เบิ่งหน่วยนี่ค่ะ โอ้ ค่ะ เบิ่งหน่วยนี้ค่ะ หน่วยนี้ เบิ่งหน่วยนี้เด้อค่ะ โอ้ หน่วยใหญ่คักขนาด เนี่ยค่ะ ค่ะ หน่วยบักใหญ่ สองหน่วยนี้ สองหน่วยนี้แหม เบิ่งแน่ค่ะ เบิ่ง โอ้ย กรอบหลาย เสียงเด็ดดังกรอบกรอบเลย เบิ่งพวงนี้ เบิ่งพวงนี้ค่ะ พวงนี้แหม เบิ่งแน่ เบิ่งอันนี้ค่ะ โอ้ย สะออนคัก สะออนหลาย เบิ่งหน่วยนี้ค่ะ เบิ่งหน่วยนี้ หน่วยนี้แหม เห็นบ่ เห็นหน่วยนี้บ่ เสียงเด็ดดังกรอบเลย เพราะว่ามีแต่หน่วยใหญ่ๆ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เด้อค่ะ ว่า โอ้ หล่น เบิ่งอันนี้ค่ะ เบิ่ง โอ้ สะออนหลาย โอ้ย คิดฮอดบ้านเฮาแท้เนาะ บ่มีแต่สตรอเบอรี่เด้อค่ะ มันมีหลายอย่างอยู่ มีบลูเบอรี่ มีข้าวโพด มีหลายอย่างค่ะ เนี่ย สะออนหลาย สะออน อยากให้เป็นบ้านเฮาเนาะ โอ้ พุ้นน่ะ เบิ่งแน่ โอ้ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ว้าวค่ะ เบิ่งแน่ เก็บเอา เก็บเอา เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ พี่หา แม่นพี่หาหน่วยใหญ่ค่ะ พี่ค่ะ เบิ่งแน่ เนี่ยค่ะ ว้า พุ้นแหม หน่วยบักใหญ่เลย ว้าค่ะ โอ้ย สะออน สะออนหลาย จักสิถ่ายแบบใดค่ะ มันเต็ม มันหลายหลาย มันหลายหลายเนาะค่ะ ว้า มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ว้า ต้องพีหาค่ะ ถ้าพีหานี่มันสิเห็นหน่วยใหญ่เลย เอามันค่อยหน่วยใหญ่ค่ะ หน่วยยังบักหน่วยใหญ่เลย โอ้ย เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ หน่วยยังใหญ่เลย คุณแม่ค่ะ คุณแม่เต็มเลยค่ะ เต็มเลย เห็นบ่ค่ะ เพีย เพียค่ะ เบิ่งหน่วยนี่ โอ้โห อีพ่ออีแม่ มันหน่วยใหญ่ออกกระดอกกระเดี้ยแต่ โอ้ย โอ้ย คิดฮอดทางบ้านเด้เนาะ คิดฮอดเด็กๆ คิดฮอดเดอะแก๊งแท้เนาะ โอ้ย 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 เบิ่งแหน่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ค่ะ จักสิเว้าคำใด ได้แต่โอ้ย มันหลายหลาย มันหลายหลายค่ะ มันหลายหลาย เบิ่งแหน่ว่า เห็นบ่ค่ะ เต็มเลย พุ้นน่ะ แม่นเมิดค่ะ แถวเนี่ย แถวเนี่ยแม่นเมิด มันบ่แม่นน้อยๆ เด้ค่ะ ยังครึ่งอยู่ค่ะ พ่อค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ แดงยังครึ่งอยู่ เขายังค่อยบ่เก็บบุเนี่ย เจ้าของสวนเขาก็ได้ แฮงแหวกหน่วยใหญ่ แฮงแหวกเข้าไปแฮงพ้อแต่หน่วยใหญ่ๆ ว่า อู้ มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ ยื่นมือเข้ามาเด้อ ยื่นมือเข้ามา แต่มื้อนี้อากาศบ่ค่อยดีปานใดค่ะ ฝนตก แดดบ่ออก ฝนตกมื้อนี้ ว่าค่ะ ว่า เงือดเขาคือบ่เก็บไปส่งตามร้านตามช็อปบุเนี่ย โอ้ย โอ้ย เบิ่งหน่วยนี่แน่กว่า อ่ะ ว่าค่ะ สะออนคัก สะออนคัก สะออนแน่ มันบ่มีแต่หน่วยน้อยเด้ค่ะ มันมีแต่หน่วยใหญ่ๆ เด้เนี่ย ว่า ว่า พุ้นน่ะ โอ้ย โอ้ย จักสิร้องเพลงว่าจั่งใด จักสิร้องว่าจั่งใดดี เบิ่งแน่ ว่าค่ะ ว่า แหม มันบ่แม่นน้อยๆ เด้ค่ะ มันเต็มเลยค่ะ โอ้ย กับหน่วยบ่ใหญ่ คิดฮอดเด็กน้อย คิดฮอดเด็กน้อยเด้ อยากให้เด็กน้อยมาเก็บนำแท้เนาะ คือสิม่วนแท้เนาะ เด็กน้อยมาเก็บเบิ่งค่ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งค่ะ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เบิ่งแน่ค่ะ เบิ่งแน่ค่ะ เอ้า มีผู้เดียวแล้วอยู่นี่ ไปไสหมดเนาะ คนเนี่ยเนาะ มีผู้เดียว <laughs> อยู่ป่านี่มีผู้เดียว เบิ่งอันนี้ค่ะ เบิ่งอันนี้ เบิ่งสองหน่วยนี่ เบิ่งสองหน่วยนี่ เห็นบ่ค่ะ เบิ่งสองหน่วยนี่ อย่างบักใหญ่เลยค่ะ อยู่ในนี่จักหมดมื้อแท้เนาะ เขาให้อยู่แค่ชั่วโมงเดียวค่ะ เพราะว่าช่วงโควิดนี่เขาสิบ่ให้อยู่โดน เพราะว่าคนก็สิเข้ามาเรื่อยๆ จั่งซี้แหมค่ะ เขาก็เลยบ่ให้พากันให้อยู่โดน พุ้นแหมค่ะ พุ้นแหม เบิ่ง เบิ่งแน่ค่ะ เบิ่ง เบิ่งแน่ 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 ได้แต่เว้าว่าเบิ่งแน่ เบิ่งแน่ล่ะค่ะ เบิ่ง เฮาก็เก็บเอา เก็บเอาโลดแล้วสะออน อันนี้สิจักบาทบุบัดนี้ ตะกร้านี่ว่าแม่นสิ 500 พุ้นบ่ค่ะ 500 บาท พุ้นแหมค่ะ พุ้นแหม เบิ่งเปียงค่ะ สิบ่ให้สะออนได้หรือเนาะ บ้านเฮาบ่มีเนาะ บ้านเฮามันบ่มีหลายปานนี้เนาะ เบิ่งแหมค่ะ ทั้งพี้ก็พอทั้งพี้เด้อค่ะ เบิ่งแน่เปียง เขาเปียง เขาเปียงบ่มาเก็บส่งร้าน เบิ่งแน่ค่ะ เขาเปียงค่อยให้ปล่อยให้อยู่จั่งซี้ เบิ่งแน่ แม่นบ่ค่ะ พุ้นแหมค่ะ โอ้ย สิเว้าว่าจั่งใด มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ทั้งนี้ยังมีแต่หน่วยใหญ่ๆ นี่แหมค่ะ พุ้นแหม โอ้ยเนาะ โอ้ย คิดฮอดบ้านแท้เนาะ อยากไห้แท้เนาะ อยากไห้ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ยังแหวกเข้าไปยังหน่วยใหญ่ค่ะ นี่แหมค่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ นี่แหม นี่แหมค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ ว่า พุ้นแหมค่ะ แต่หน่วยใหญ่ๆ เด้เนี่ย ฟังเสียงเด็ดค่ะ ว่า โอ้ย เขาบ่ให้กินเด้อค่ะ แต่สิลักกิน หวานหลายค่ะ โอ้ย สะออนเด้ โอ้ย สะออน กินอีกก่อนค่ะ ลักกินค่ะ ลักกิน เขาบ่ให้กิน เบิ่งค่ะ เบิ่ง เบิ่งค่ะ เบิ่ง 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 โอ้ย สะออนเด้ หน่วยนี้แหมคือสิหวานแท้ กินอีกก่อนเด้อ หวานคัก หน่วยนี้แหมค่ะ ว้าย โอ้ย กินอีกก่อน หวานค่ะ แซ่บ แซ่บ ลักกินของเขา เบิ่งแหน่ค่ะ โอ้ย โอ้ย จักสิว่าจั่งใด โอ้ย ได้แต่ว่า คิดฮอดบ้าน คิดฮอดเด็กน้อย คิดฮอดแม็กกี้ คิดฮอดหนูจัสมิน คิดฮอดครูพัด คิดฮอด คิดฮอดซุคนล่ะค่ะ จักสิว่าจั่งใดเนาะ อยากให้มาเห็น อยากให้มาเก็บ อยากให้มาเบิ่ง อยู่บ้านเฮาน่ะ โอ้ย มันบ่มีเนาะ เบิ่งแหน่ค่ะ เบิ่ง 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 เบิ่งแหน่ค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ เต็มหมดค่ะ พัวแดงจึ่งขึ่งอยู่ค่ะ จักสิเว้าว่าจั่งใดค่ะ บ่เคยเห็นคักปานนี้ อิหยังมาเอากะด้อกะเดี้ยแท้ค่ะ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ค่ะ โอ้ย โอ้ยเนาะ มาสะออนแท้เนาะ โอ้ย สะออน สะออนค่ะ สะออน ฟังเสียงเด็ดเด้อค่ะ ว้า ดังกรอบเลย มันอันนั้นหลาย มันสดหลาย มันสดหลายค่ะ โอ้ ป่ะค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งอีกอันนึงค่ะ อีกหมากไม้อันนึง หมากบลูเบอร์รี่ ป่ะค่ะ ไปกัน